สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ วันพรุ่งนี้ละ วันนี้เราก็จะมาเล่นอุ๊ยเสียงดังไป วันนี้เราก็จะมาเล่น Werewolf Online กันนะครับ ขี้เกียจพูดนะ บอกชื่อก็ได้ ชื่อนัทครับ โอเค ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะ ไปเล่นกันเลย เล่นทันทีเลย เปลี่ยน skin มาใหม่ด้วยนะ ความเป็นจริงมี skin อยู่ตรงนี้แบบนี้ตั้งนานแล้ว แต่เพราะอะไรเหรอ อันนั้นปลอมตัวแบบเอา skin นี้แบบออกไปปุ๊บแบบมันแบบ มันจะมักจะผ่านสายตาคนอื่นอะ โคตรเกลียดเลย แล้วก็เลยแบบวันนี้มาใช้ก็ได้ เอ้ย บทบาทชั่ว บทบาทชั่ว อีกแล้ว เมื่อตาเมื่อกี้ก็ได้เป็นตัวนี้ เฮ้ สิบหกสองใครอะ สิบเอ็ด หนึ่งมือวางระเบิด เฮ้ย เอาหนึ่งทำไม ไม่เอา เดี๋ยวหนึ่ง ค่าสิบสี่แล้วกัน เอาบทอื่น ใช่ เออนะเขายังพูดเลยเอาบทอื่น แต่เป็นออ่างนี่ นายพราน ดู ดูดิ เรามีสิทธิ์รอดตัวจากผู้มีลาง ผู้อย่างรู้ไม่รอด ลาง ห้าบอกลาง ยังอ่ะ ยังหกสิบหกร้าย <coughs> เจ๋ง หกร้าย ยัง หมายังเลยสิบหก สิบหกหมายัง วันนี้เราพิมพ์ได้นะ หนึ่งร้ายกว่า อ๋อ เหรอ เชื่อเราเหรอ อ่ะ เชื่อ ก็ได้ ทำตัวเนียน ทำตัวเนียน หนึ่งร้ายกว่า เตอดึงดึง สิบหกก็รู้ว่าหนึ่งร้ายกว่า ยิงสิบหกโหวตหนึ่ง รอดหนึ่งดีกว่า เรา เราช่วยเพื่อน เราไม่อยากให้เพื่อนตาย ไม่นะ เพื่อน พวกหมาป่าทั้งหลายทำไมไม่โหวตกันเล่า เพื่อนแกแท้ๆ <coughs> ยิงหนึ่ง หมาป่าอย่างรู้ หมาป่านักเวทได้ไล่เวทไม่เอา อะ เอียงวะ เอียงเนี่ย เฮ้ย ไปหลอกไป หนึ่ง หนึ่งบอมเบอร์ เป็นไง เป็นไง โอ้ย เดี๋ยวเราข้ามไปอีกตาหนึ่งเลยกันนะ มือวางระเบิด <laughs> เสร็จข้าละ เอาสิบก่อนเลย สิบทำตัวเนียน วางระเบิด โอเค ไม่ใช่หมาสามตัวเลยนะ หมาสามตัวคือชิปเลยนะ <laughs>
เบต้าเชื่อมั่นว่า ความรักของมิสซี่ ที่มีความ
โอเค
ได้
รอ
เป็นพลัง
บู
ความเย็น
สองดีนะ
จะช่วยจัดสรร
หกไม่ทราบ ดูไป หกดี เคทำตัวเนียนนะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเล่นรอดไหม เพราะว่า ก็เล่นไป เล่น อันนี้ตาที่สองอะที่เคยเล่นอะ โหวตเก้าครับ
ใจก็คือ
ผมดีสาบาน
ระบายลมหายใจผ่านทางรูจมูกของลูกสาวเบต้า
ผมดีสาบาน
เธอได้อย่าง
โหวตเก้าครับ ผมดีสาบานระวังบ้า เล่นน้ำกัน อืม แปดร้ายปะ
แม่เห็นแบบนี้ความตายของน้อง
เฮ้ย
ใจ
เฮ้ย เฮ้ย
ที่มีแต่จะไม่
เฮ้ย
วันนี้แม่
เฮ้ย
ได้เดินทาง
เดี๋ยวนะ จะโหวตหกทำไม จะโหวตหกทำไม
บัดนี้เบต้าได้กลายเป็นแม่
จะโหวตหกทำไม
รักมิสซี่เรียบร้อยแล้ว และ
จะโหวตหกทำไม
กับเธอตาไปช่วยชีวิต
ระเบิดของคุณกำลังจะระเบิด
เธอจะต้อง
จะโหวตหกทำไม
ของเธอ และจะต้องจับตาดู
ระเบิดของคุณกำลังจะระเบิด โอเค ปุ้ง
แม้อัลปาก้ายังคงอยู่ใน
ปุ้ง ระเบิดหมาไปตัวนึงก็ชิปอยู่ดีเพราะเหลือหมาสามก็ยังกลัว
เรื่องที่ตื่นเต้นดีใจและภูมิใจอย่างที่สุด คือการเห็นตัวเริ่มชีวิตจากช่วงเวลาอันตรายที่สุดในชั่วโมงแรกๆหลังการคลอดมาได้
อู้
ลูกสาวซึ่งโตเป็นโอลิบิซี่หนึ่งปีจะต้องใช้ชีวิต
ยิงเก้า เจ็ดไม่ทราบ ลาง แปดลางจริง สิบห้าร้าย
<laughs>
ห้าตายเราก็ไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว ลางจริง ลางจริงปะ ลางจริง ดึงดึง ดึงสองลายสิบสองลายปะโหวตเรา ตึง เออ เออเราว่าสิบสองอ่ะ ไม่เอาอ่ะเราเอาว่า เราจะโหวตแปดไม่เอาเราจะไม่ฆ่าหมา ไม่แน่ก็แปดก็หมาไม่แน่สิบสองหมาโอ้ยงงว่ะ เออสิบห้าร้าย เอื้อ ไม่ วางได้สองคน โอเคระวังได้สองคนแล้วเพราะว่าตายไปโอ้โหแบบนี้จะวางได้รอดหรือ อย่าส่องเรา ห้าลางจริง ห้าดี อือหือ ไม่รู้เรื่อง หยัง หยังพิมพ์แบบช้าๆสิบห้าร้าย เคทำตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดคนน้อยแล้วหมาตายหมด ก็ยังมีสิทธิ์ชนะนะ อืม อย่างเช่นมีคนเหลือสามคนแล้วหมาตายหมดเงี้ย ก็มีสิทธิ์ อืม จะส่องซ้ำเพื่อดีคู่ แปดบวกห้าดี ห้าบวกแปดดี หนึ่งสองสี่บวก เออสิบห้า เฮาว่าสิบห้านะ เฮาว่าห้าเอาห้าหิห้าหิวห้วยหะ ระเบิดกำลังจะทำงาน <laughs> วันนี้เราต้องชนะ อ้าว อุ้ยชิบแล้ว ชิบแล้ว ไม่นะ ไม่ ไม่ หมาเกี้ยง ชิบแล้ว แต่เหลือแค่สี่คน อือหือ ปุง ปุง ชิบแล้วห้ามันจะส่งเราแน่นอนเลยอะ เฮ้ย หมาตายหมด ที่เห็นหมามันมีห้าตัวคือผู้ถูกสาปนะ อย่า อย่าส่องเรานะ อย่าส่องเรานะ อย่าส่องเราเลย สอง เป็นมือวางระเบิด สอง เป็นมือวางระเบิด จบกันชีวิต สองไม่ทราบ สองแบบมาสามคนแบบนัวๆ เอื้อ fucking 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 โอ้ วันนี้เราต้องแพ้แน่นอนเลยอ่ะ สองไม่ทราบ อืม ทำไมต้องซ้ำๆด้วย จบแน่เลย เราตายแน่เลย โหวตสอง โหวตสองกันทั้งนั้นเลย
ช่วงนั้นมีคน นั้น ที่
เออ
และตอนนี้
เออ
ก็กลายเป็น
เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วโหวตตัวเองได้ไหม
ที่น่า ที่
ไม่ได้
ทั้ง
เราไม่มีท่าทางอีโม อีโม ไม่มีอีโมอะไรด้วย
และก็จะต้อง
ยังไงก็ต้องตาย
ที่มันล่าส่งออกขึ้นระหว่างซอกหินอยู่บ้าง
เอือ
ไวทลอสที่แอนตาร์กติกา
เออ
การช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้ แพ้เลย โอเคสำหรับตานี้ก็พอไปเพียงเท่านี้เล่นนานมากเลย โอเค บ๊ายบาย